วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดที่อาจเปลี่ยนชีวิตของคุณได้ภายในเพียงเจ็ดวันนั่นคือ อิคิไก เอคิเกยความลับของชาวญี่ปุ่นในการค้นหาจุดมุ่งหมายของชีวิตแต่ก่อนที่เราจะเริ่มการเดินทางที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตนี้ลองถามตัวเองดูว่าคุณเคยรู้สึกหลงทางในชีวิตสงสัยว่าทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่และคุณมีหน้าที่อะไรในโลกนี้หรือไม่คุณไม่ได้เป็นคนเดียวที่รู้สึกแบบนี้หรอกนะความรู้สึกแปลกแยกนี้เป็นเรื่องปกติมากในโลกที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบของเราแต่ถ้าผมบอกว่ามีแนวคิดโบราณของญี่ปุ่นที่จะช่วยให้คุณค้นพบจุดมุ่งหมายที่แอแท้จริงของคุณได้ล่ะนั่นคือพลังของอิคิไก อิคิไกเป็นคำภาษาญี่ปุ่นที่แปลว่าเหตุผลของการมีชีวิตอยู่เป็นแนวคิดที่ฝังรากลึกในวัฒนธรรมญี่ปุ่นโดยเฉพาะในโอกินาวาเกาะที่มีชื่อเสียงในเรื่องของผู้คนที่มีอายุยืนยาวเกินหนึ่งร้อยปีชาวโอกินาวาไม่เพียงแต่มีชีวิตที่ยืนยาวแต่พวกเขายังใช้ชีวิตอย่างมีจุดมุ่งหมายและมีความสุขไปจนถึงบั้นปลายชีวิตนี่คือที่มาของอิคิไก แต่อิคิไกไม่ได้เกี่ยวกับการมีอายุยืนยาวเพียงอย่างเดียวมันเกี่ยวกับการใช้ชีวิตอย่างมีความหมายและเติมเต็มเป็นเรื่องของการตื่นขึ้นมาในทุกๆเช้าด้วยความรู้สึกว่าชีวิตมีจุดมุ่งหมายรู้ว่าการมีตัวตนของคุณนั้นสร้างความแตกต่างให้กับโลกใบนี้ในวัฒนธรรมญี่ปุ่นเชื่อกันว่าทุกคนมีอิคิไกของตัวเองบางคนค้นพบมันแล้วในขณะที่คนอื่นๆยังคงค้นหาอยู่แต่ความงดงามของอิคิไกคือมันอยู่ที่นั่นเสมอรอคอยที่จะถูกค้นพบ ตอนนี้คุณอาจสงสัยว่าอิคิไกคืออะไรกันแน่ลองนึกภาพแผนภาพเวนที่มีวงกลมสี่วงซ้อนทับกันวงกลมเหล่านี้แทนองค์ประกอบสี่อย่างที่สำคัญสิ่งที่คุณรักสิ่งที่คุณเก่งสิ่งที่โลกต้องการและสิ่งที่คุณสามารถหาเงินได้ณจุดที่วงกลมทั้งสี่ตัดกันนั่นคืออิคิไกของคุณมันคือจุดที่สมบูรณ์แบบที่ความหลงไหลภารกิจอาชีพและวิชาชีพมาบรรจบกัน มาแยกย่อยกันให้ชัดเจนขึ้นวงกลมแรกสิ่งที่คุณรักเกี่ยวกับความหลงไหลของคุณเป็นกิจกรรมที่ทำให้คุณลืมเวลาสิ่งที่จุดประกายในจิตวิญญาณของคุณวงกลมที่สองสิ่งที่คุณเก่งแทนทักษะและความสามารถของคุณสิ่งเหล่านี้เป็นความสามารถที่เป็นธรรมชาติสำหรับคุณหรือที่คุณได้ฝึกฝนมาเป็นเวลานาน วงกลมที่สามสิ่งที่โลกต้องการเกี่ยวกับการหาวิธีที่จะมีส่วนร่วมกับสังคมเป็นเรื่องของการระบุปัญหาหรือช่องว่างในโลกที่คุณรู้สึกว่าถูกเรียกให้แก้ไขและสุดท้ายวงกลมที่สี่สิ่งที่คุณสามารถหาเงินได้เป็นด้านที่ปฏิบัติได้จริงมันทำให้แน่ใจว่าจุดมุ่งหมายของคุณสามารถสนับสนุนคุณทางการเงินได้ด้วย ตอนนี้คุณอาจกำลังคิดว่าฟังดูดีนะแต่ฉันจะหาอิคิไกของฉันได้อย่างไรนั่นคือที่มาของการเดินทางเจ็ดวันของเราตลอดเจ็ดวันที่จะถึงนี้เราจะสำรวจแบบฝึกหัดและการไตร่ตรองที่ออกแบบมาเพื่อช่วยให้คุณค้นพบองค์ประกอบทั้งสี่นี้และในที่สุดก็พบจุดตัดที่เป็นอิคิไกของคุณ ตอนนี้คุณอาจสงสัยว่าฉันจะหาอิคิไกของฉันได้จริงๆในเวลาแค่หนึ่งสัปดาห์เหรอ ความจริงก็คือการค้นพบอิคิไกของคุณเป็นการเดินทางตลอดชีวิตมันไม่ใช่สิ่งที่ปรากฏขึ้นมาอย่างมหัศจรรย์ในชั่วข้ามคืนอย่างไรก็ตามสิ่งที่เราสามารถทำได้ในหนึ่งสัปดาห์คือการวางรากฐานปลูกเมล็ดพันธุ์ที่จะเติบโตเป็นอิคิไกของคุณเมื่อเวลาผ่านไป ลองนึกถึงสัปดาห์นี้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางสู่อิคิไกของคุณเราจะเริ่มด้วยการสำรวจองค์ประกอบทั้งสี่อย่างลึกซึ้งเราจะเจาะลึกลงไปในความหลงไหลของคุณตรวจสอบว่าอะไรที่นำความสุขและความตื่นเต้นมาสู่คุณอย่างแท้จริงเราจะประเมินทักษะของคุณทั้งทักษะที่คุณรู้ตัวและความสามารถที่ซ่อนอยู่ซึ่งคุณอาจมองข้ามไปเราจะมองหาความต้องการของโลก็และวิธีที่คุณอาจอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมที่จะตอบสนองความต้องการเหล่านั้นและเราจะพิจารณาวิธีที่ปฏิบัติได้จริงในการเปลี่ยนองค์ประกอบเหล่านี้ให้เป็นวิถีชีวิตที่ยั่งยืน ตลอดสัปดาห์นี้คุณจะได้เข้าร่วมในการสะท้อนคิดอย่างลึกซึ้งคุณจะถูกขอให้นึกถึงช่วงเวลาในอดีตของคุณจินตนาการถึงอนาคตที่หลากหลายและประเมินปัจจุบันของคุณอย่างซื่อสัตย์ กระบวนการนี้อาจทำให้เกิดอารมณ์ที่ท้าทายหรือการตระหนักรู้บางอย่างซึ่งไม่เป็นไรจริงๆแล้วมันเป็นส่วนสำคัญของการเดินทางจำไว้ว่าการค้นหาอิคิไกของคุณไม่ใช่เรื่องของการบรรลุความสมบูรณ์แบบแต่เป็นเรื่องของการปรับแนวชีวิตของคุณให้สอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริงของคุณ ขณะที่เราผ่านกระบวนการนี้สิ่งสำคัญคือการเปิดใจกว้างอิคิไกของคุณอาจไม่เหมือนกับที่คุณคาดหวังไว้ในตอนแรกมันอาจไม่ใช่อาชีพทั่วไปหรือภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่จะเปลี่ยนแปลงโลกสำหรับบางคนอิคิไกอาจพบได้ในการเลี้ยงดูครอบครัวในการสร้างงานศิลปะที่สัมผัสหัวใจของผู้คนหรือในการให้บริการที่ทำให้ชีวิตประจำวันของผู้อื่นง่ายขึ้นกุญแจสำคัญคือการปล่อยวางความคิดที่มีอยู่เดิมและความคาดหวังของสังคมและฟังเสียงภายในของคุณอย่างแท้จริง นอกจากนี้ควรทราบด้วยว่าอิคิไกของคุณสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามกาลเวลาสิ่งที่ให้จุดมุ่งหมายกับคุณในวัย ยี่สิบ ปีอาจแตกต่างจากสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกเติมเต็มในวัย ห้าสิบ หรือ แปดสิบ ปีนี่คือเหตุผลที่การปฏิบัติเพื่อค้นหาอิคิไกของคุณเป็นสิ่งที่ต้องทำอย่างต่อเนื่องมันไม่ใช่การค้นพบครั้งเดียวแต่เป็นกระบวนการต่อเนื่องของการเติบโตและการค้นพบตนเอง ใจเย็นฉันจะใช้สติแก้ปัญหาลูกลองดูนะมันไม่ยากเลยแค่เปลี่ยนวิธีเริ่มต้นวันใหม่ใจลูกก็จะเปลี่ยนไปทั้งวันการใช้ชีวิตอย่างมีสติไม่ได้มาจากสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่มาจากสิ่งเล็กๆที่เราทำทุกวันยายอยากให้ลูกจำไว้ทะย่างเริ่มต้นจากลมหายใจและความสงบในใจของเราเองชีวิตของคนเราไม่ได้ยืนยาวนัก แต่ระหว่างทางเรามีโอกาสที่จะเรียนรู้มากมายทั้งจากความเงียบและสิ่งที่เราพบเจอให้ลูกจำไว้ว่าความเงียบไม่ใช่แค่การหยุดพูด แต่มันคือพื้นที่ให้เราหยุดคิดหยุดฟังและหยุดพิจารณาว่าอะไรสำคัญที่สุดในชีวิตความเงียบช่วยให้เรามองเห็นปัญหาชัดเจนขึ้นเข้าใจตัวเองและคนอื่นมากขึ้นและที่สำคัญมันทำให้เรามีความสุขในจิตใจที่สงบขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังยอพูดมาจนจบยายหวังว่าเรื่องราวของยายจะช่วยให้ลูกทุกคนมีความสุขและใช้ชีวิตได้อย่างมีปัญญามากขึ้นนะละถ้าลูกคิดว่าเรื่องนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมแบ่งปันให้เพื่อนหรือครอบครัวของลูกด้วยเผื่อเขาจะได้รับสิ่งดีๆไปเหมือนกัน ก่อนจะลากันไปยายอยากฝากว่าถ้าลูกชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะจะได้ไม่พลาดธรรมะดีๆจากยายในครั้งหน้าขอบคุณมากนะและยายขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขใจเย็นและพบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตสวัสดีจ้า